และก็ใช่เลยครับ Wicked เป็นหนัง musical ที่ร้องเพลงเยอะมาก รู้ป่ะ พี่หมีรีวิว Wicked สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าสู่โลกอันมหัศจรรย์ของ Wicked นะฮะ หนังที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความยิ่งใหญ่ และเล่าเรื่องได้แบบลึกซึ้งกินใจ มันทำเอาผมน้ำตาไหลจนหยุดไม่อยู่เลยทีเดียว คือจริงๆ คือแอบเกรงใจคนข้างๆนะ เพราะว่าเราร้องหนักมากจริงๆ แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นแฟนละครเวทีบรอดเวย์อย่าง Wicked เนี่ย แล้วยังลังเลว่าคุณจะอยากดูหนังเรื่องนี้ไหม ผมตอบได้เลยว่าห้ามพลาดครับ คุณควรไปดูเป็นอย่างยิ่ง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าทำไมผมถึงคิดว่าหนังเรื่องนี้มันสุดยอดขนาดนี้
You're green. I am.
Wicked นะครับผมเป็นเรื่องราวที่ย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์ในช่วงของ The Wizard of Oz นะ โดยเล่าถึงชีวิตของแอลฟาบานะครับ สาวผู้มีผิวสีเขียวอ่ะซึ่งถูกมองว่าแปลกและก็ผิดปกติมาตั้งแต่เกิดนะเนอะ และก็กรินดานะครับสาวที่เพียบพร้อมไปด้วยความสวยและก็ความนิยมเชิดๆนะ ซึ่งทั้งสองเนี่ยได้พบกันที่มหาลัยชิสนะ แล้วก็เริ่มต้นความขัดแย้งจนพัฒนาเป็นมิตรภาพที่แสนจะลึกซึ้งนะ แต่เมื่อทั้งคู่ต้องมาเผชิญกับอำนาจ ความอยุติธรรม และก็ความลับในโลกของออสนะมิตรภาพเหล่านั้นนะก็เลยต้องถูกทดสอบอย่างเข้มข้นเช่นเดียวกัน ซึ่ง Wicked นะครับเป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากละครเพลงบรอดเวย์ชื่อเดียวกันนะ ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสาม ซึ่งสร้างจากนวนิยายของเกเกอรี่แม็กไกวนะ โดยเล่าเรื่องก่อนเหตุการณ์ใน The Wizard of Oz นะ และสิ่งที่ทำให้หนังเรื่อง Wicked เนี่ยมันพิเศษนะก็คือการดัดแปลงที่มันยังคงเสน่ห์ของต้นฉบับไว้แบบครบถ้วนเลย ทั้งเรื่องของดนตรี เนื้อหา และก็ตัวละครต่างๆ นั่นเอง ในบทบาทของผู้กำกับอย่างจอห์นเอ็มชูนะครับ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ Wicked เนี่ยกลายเป็นหนังที่ยิ่งใหญ่ และเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งละครเพลง เขาเป็นผู้กำกับที่สามารถดึงดูดสายตาเราได้อะด้วยงานภาพที่แสนสวยงาม แล้วก็มีการเล่าเรื่องที่แบบลื่นไหลตื่นเต้น และก็สนุกสนาน ซึ่งผลงานของเขาก่อนหน้านี้อย่าง Crazy Rich Asians เนี่ยและก็ In the Heights เนี่ยได้พิสูจน์แล้วว่าเขามีทักษะในการนำเรื่องราวที่มีความลึกซึ้ง และก็ซับซ้อนน่ะมาผสมกับความบันเทิงได้แบบลงตัวมากๆเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องของ performance ประกอบเพลงเนี่ยคือพี่แกเอาอยู่มาตั้งแต่เรื่อง In the Heights แล้ว ซึ่งเรื่องนี้ผมแนะนำนะว่าใครที่ชอบหนังแนว musical เนี่ยครั้งหนึ่งก่อนตายอ่ะดูสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะกับ In the Heights
You see the late nights, you taste beans and rice, the syrup and shaved ice. I ain't gonna say it twice. Turn up the street Lights. We taking the flight to a couple of days in the life for what it's like in Washington Heights.
แล้วก็ production ของ Wicked เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะ ตั้งแต่ฉาก มุมกล้อง เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะ่ะ โดยเฉพาะถ้าคุณดูแบบ IMAX นะ คุณจะเหมือนเข้าไปในโลกของออสประหนึ่งว่าคุณเป็นแบบโดโรธีอ่ะ เออ เข้าไปในเมืองมรกตแบบนั้นเลย นี่แนะนำนะครับ ถ้าใครจะไปดูเรื่อง Wicked เนี่ย ถ้าดูโรง IMAX ได้ก็ดีนะครับ เพราะว่าของแถมเยอะอยู่ มันมีเป็นการ์ดด้วยนะ แบบ character แปดใบด้วยกันนะ เออ น่าเก็บสะสมนะ แม้ว่าหนังมันจะยาวถึง สองชั่วโมง สี่สิบ นาที แต่ทุกฉากมันล้วนมีน้ำหนัก และก็มีความหมาย ซึ่งทำให้เราติดตามได้แบบไม่น่าเบื่อเลย การแสดงของนักแสดงหลักก็แบบยอดเยี่ยมมากเลยนะ ซินเทีย เอริโวเนี่ย ซึ่งหลายคนอาจจะจำเธอได้จากมีมที่เธอเคยแสดงเป็นนางฟ้าในพินอคคิโอฉบับคนแสดงนะ
Fate is kind.
แต่เอาจริงๆนะ ผมรู้จักเธอตอนที่เธอเล่นหนังเรื่อง Bad Time at the El Royale ที่มีพี่ทอเป็นตัวร้ายอ่ะ เพราะว่าเรื่องนั้นน่ะ เธอก็ร้องเพลงเหมือนกัน และผมคิดว่า เฮ้ย คนนี้เป็นใครวะทำไมร้องเพลงเพราะขนาดนี้วะ นั่นแหละผมรู้จักเธอจากเรื่องนั้น จนมาถึงเรื่องนี้ซินเทีย เอริโวเนี่ยก็ยังทำให้ผมอึ้งทึ่งกับน้ำเสียงของเธอนะ ยังไม่รวมไปถึงที่เธอทำให้เอลตัวละครอย่างเอลฟาบาเนี่ยมีทั้งความเข้มแข็งและก็เปราะบางอยู่ภายในอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เธอสามารถสื่อสารอารมณ์ทางสายตาได้แบบอยู่หมัดน่ะ โดยเฉพาะฉากที่เธอร้องเพลง Defying Gravity นะ ซึ่งไม่ใช่แค่ไฮไลท์ของหนังนะ แต่เป็นจุดที่ตราตรึงจนทำให้ผมแบบน้ำตารื้อขึ้นมาเลยทีเดียว ส่วนแม่สาวมหัศจรรย์อย่างอารีอานาแกรนเด้เธอถ่ายทอดความสนุกแล้วก็ความน่ารักของตัวละครอย่างกรินด้าเนี่ยได้แบบน่าทึ่งอ่ะ น่าอัศจรรย์สุดๆ โดยเฉพาะไอ้ฉากที่ร้องเพลง Popular เนี่ยมันโคตรฮาเลย ฮาไม่พอนะเสน่ห์แม่งอย่างแพรวๆอ่ะ บทเนี้ยเหมาะกับเธอมากจริงๆ ซึ่งราวกับว่าเป็นการรวม character ในแก๊งของเรจิน่าจอร์จใน Mean Girls มาอยู่ในตัวละครตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ เออผมเห็นเป็นอย่างนั้นเลยนะ ส่วนนักแสดงสมทบอื่นๆก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะ อย่างเจฟโกบัมเนี่ยในบทของ The Wizard เนี่ยมันเติมเต็มตัวละครด้วยเสน่ห์ที่มีความลึกลับ และก็ดูน่าขบขันน่ะในขณะที่โอ้โหคุณแม่มิเชลโยเนี่ยในบทของมาดามมอริเบิลเนี่ยเธอแสดงได้แบบดูมีอำนาจมาเติมเต็มในบทบาทของเธอได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งบทนี้มันทำให้ผมนึกไปถึงคุณแม่ผัวอย่างเอลินอร์ยังใน Crazy Rich Asians น่ะประมาณนี้เลย ซึ่งผมชอบมากจากบทนั้นน่ะและโลกของออสในหนังเรื่องนี้มันทั้งสวยงามแล้วก็น่าทึ่งนะ โดยเฉพาะในฉากของเมืองมรกต Emerald City เนี่ยที่เปลี่ยนไปด้วยรายละเอียด มุมกล้องและแสงเงาก็ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี แม้ว่าบางฉากมันจะใช้ ซี จี ไอ นะ แต่มันก็ยังให้ความรู้สึกว่าสมจริงอยู่ ส่วนดนตรีจากสตีเวนชวาร์ตเนี่ยก็ยังคงไพเราะและก็เปลี่ยนไปด้วยพลัง อย่างเพลง The Wizard and I หรือว่า Dancing Through Life แล้วก็ท่าเต้นเนี่ยขาดไม่ได้เลยเรื่องของท่าเต้นเนี่ยที่ออกแบบโดยคริสโตเฟอร์สกอตเนี่ยก็เพิ่มชีวิตชีวาให้กับทุกฉากได้เป็นอย่างดีเลยนะ จนผมต้องกระทืบเท้าไปเรื่อยๆเป็นจังหวะในโรงอะตอนดูเพราะว่ามันเพลินมากจริงๆ
Be popular. I'll teach you the proper poise when you talk to boys.
และในยุคที่คำว่า woke เนี่ยมันถูกตีความได้แบบหลากหลายแง่มุมเหลือเกินนะ Wicked ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ หนังนำเสนอประเด็นทางสังคมที่ซับซ้อนและค่อนข้างจะทรงพลัง โดยที่มันยังมอบความบันเทิงและก็ความสนุกสนานให้กับคนทุกผู้ทุกวัยได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งหนังมันไม่ได้เล่าเพียงแค่มิตรภาพระหว่างเอลฟาบากับกรินดาเท่านั้นนะ แต่มันแฝงไปด้วยข้อความเกี่ยวกับความเท่าเทียม ความยุติธรรม และก็การยอมรับในความแตกต่างของแต่ละคน ส่วนประเด็นเรื่องของการเมือง การใช้อำนาจในทางที่ผิดเนี่ย ผมว่ามันก็เข้ากับสถานการณ์เหตุการณ์โลกตอนนี้อยู่เหมือนกันนะ ฉาก Defying Gravity เนี่ยมันคือตัวอย่างของความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนะ การถ่ายทอดอารมณ์ของซินเทียเอริโวเนี่ยในฉากนี้มันทำให้ผมรู้สึกแบบขนลุกมากเลย มันทั้งยิ่งใหญ่ ทั้งฮึกเหิม ผ่านเทคนิคของการถ่ายทำแล้วก็เพลงที่แสนทรงพลังอ่ะมันทำให้ฉากเนี้ยผมรู้สึกปลื้มมากที่ได้มาดูอะไรแบบนี้ในโรงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหากคุณเป็นแฟนเพลงของ The Wicked อยู่แล้วอ่ะ คุณดูเรื่องนี้คุณประทับใจแน่นอนเชื่อผมเถอะ และถ้าหากคุณไม่เคยดู Wicked หรือไม่เคยรู้จัก Wicked มาก่อน แล้วอยากจะลองเปิดตัวเปิดใจเนี่ยผมว่าเรื่องนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี และอาจจะทำให้คุณคิดถึงขวนขวายถึงหนัง musical อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะ จนผมแอบคิดว่าหนังเรื่องนี้มันมีโอกาสในการเข้าชิงออสการ์ที่แน่ๆผมว่านำหญิงไม่ก็สมทบหญิงอ่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเผลอๆน้องอารีอานาแกนเด้เนี่ยแม่งมีโอกาสได้เข้าชิงสมทบหญิงแน่นอน
How did you do it?
I don't know. I've never known.
สรุปไว้แล้วกันนะครับกับ The Wicked เนี่ยผมไม่รู้จะติอะไรเลย แม้หนังมันจะยาวมากๆเลยนะ แต่ผมดูผมไม่อยากให้มันจบเลย ผมอยากดูไปเรื่อยๆจนอยากดูภาคสองแล้วเอาจริงๆ อยากให้ภาคสองฉายเลย ไม่ต้องรอไปถึงเดือนพฤศจิกาปีหน้า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมติอะไรไม่ลงเลย ผมให้ไปเลยสิบเต็มสิบคะแนนเลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้ร้องไห้กับอะไรแบบนี้มาสักพักแล้วเออเรื่องไหนพามผมร้องไห้ได้ขนาดนี้ผมให้คะแนนเต็มแน่นอนนะ แล้วคุณล่ะครับไปดูเรื่องนี้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกชอบ รู้สึกไม่ชอบ รู้สึกว่าแบบอ้าวทำไมเข้าไปแล้วมันร้องเพลงเยอะจังวะอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ ส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Follow หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ กับพี่หมีรีวิว แต่วันนี้ขอไปขี่ไม้กวาดแล้วครับ
Is ever gonna bring me